สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูที่เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดี แต่จะเน้นไปในทางที่เด็กจะชอบมากกว่าค่ะ ก็คือเมนูห่อไข่นั่นเองค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นหมูสับผัดกับถั่วฝักยาว ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง มีถั่วฝักยาวที่เราได้หั่นซอยหั่นฝอยแล้วค่ะ แล้วก็หมูสับค่ะ แล้วนี่ก็คือกระเทียมสับค่ะ ต่อไปค่ะ ไข่ห่อนะคะ เราจะใช้ไข่ทั้งหมด ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ จากนั้นก็เติมซอสปรุงรสเล็กน้อย แล้วก็ทำการตีไข่ค่ะ ตีไข่แค่พอประมาณเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องตีเยอะแบบขึ้นฟองค่ะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลย เริ่มจากไส้นะคะ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย น้ำมันร้อน ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะผัดให้กระเทียมหอมก่อนค่ะ จากนั้นให้เราใส่หมูสับลงไป และเราก็ทำการผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะผัดให้หมูสับสุกค่ะ จากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป แล้วก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะผัดให้ถั่วฝักยาวสุกก่อนค่ะ เราก็มาปรุงรสชาติกันค่ะ เราใส่ซอสหอยลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส ตามมาด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบความหวาน จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ และเราจะเติมความหอมด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการทอดไข่ เราจะทอดไข่ให้บางๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำไส้เขามาวางแล้วก็ห่อไข่ได้ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เล็กน้อยแล้วก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ พอกระทะเริ่มอุ่นๆ เราใส่ไข่ลงไป ไฟที่เราจะใช้ในการทอดไข่แบบนี้นะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนที่สุด กระทะนะคะ ค่อยๆเอียงเขาเป็นรูปวงกลมค่ะ แล้วไข่นะคะ มันจะค่อยๆติดที่ขอบ ไฟต้องเป็นไฟอ่อนนะคะ ย้ำนะคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆแซะค่ะ ค่อยๆแซะตรงขอบเขา เพราะตอนนี้นะคะ ไข่มันจะต้องติดกระทะแน่นอนในการแซะนะคะ ต้องแซะเบาๆ อย่าให้ไข่ขาดค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่มีกระทะเทฟลอนนะคะ สามารถที่จะใช้กระทะนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็กลับไข่มาอีกด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็ใส่ไส้นะคะ ลงไป ไส้หมูสับเนี่ยแหละค่ะ ที่เราผัดกับถั่วฝักยาว เรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ เริ่มจากยกขอบซ้ายขึ้นมา แล้วก็ยกขอบขวา จากนั้นหัวท้ายค่ะ ยกขึ้นมาปิดเลยค่ะ ปิดหัว แล้วก็ปิดท้ายค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ และเราก็ต้องเตรียมจานนะคะ พร้อมเสิร์ฟอันเล็กไว้ คว่ำไปเลยค่ะ จากนั้นก็ทำการกลับกระทะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของการจัดเสิร์ฟกันค่ะเพื่อนๆ ให้เราเตรียมมีดไว้ค่ะ และเริ่มทำการกรีดเลยค่ะ กรีดมุมอีกมุมหนึ่งมาสู่อีกมุมหนึ่งค่ะ และเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะว่าเป็นแบบนี้ แต่ในการจัดเสิร์ฟไม่ใช่แบบนี้นะคะ ในการจัดเสิร์ฟเราก็จะทำให้สวยงามโดยเป็นแบบนี้ แล้วส่วนผัดนะคะ ไส้ที่เหลือเราก็จะเอาวางโปะไว้ตรงข้างหน้าให้มันดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็โรยพริกไทยเล็กน้อยค่ะ เพื่อความหอม แต่ถ้าเกิดเด็กๆไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็วางด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูไข่ห่อค่ะ ไข่ห่อแบบนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะรู้จักกันหรือเปล่า เพราะว่าที่บ้านแอดมินนะคะ ทำไข่ห่อแบบนี้ทานบ่อยมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆ ตอนเด็กๆเนี่ยกินประจำเลยค่ะ ใครที่ไม่เคยรู้จักนะคะ ก็อยากจะนำเสนอว่ามันอร่อยมากจริงๆเลย ก็อยากจะให้ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ